ขอให้ ยกไม่ขึ้น แต่ถ้าพุทธบุตรนั้นเป็นอริยเจ้าแล้วขอให้ยกขึ้นด้วยเทอญ
จริงๆมี ยอยักษ์สองตัวข้างหน้าครับ สายแล้วก็ยัน นอนเนนเข้าผมถึงก่อน เนียนก้อน
นะ น้องยังเป็นปุถุชนคนธรรมดานะคะ พี่วันช่วยจนจะขี้แตกแล้วเนี่ย
ก้อน ใช่ครับ
ไม่เป็นไรนะ แล้วเดี๋ยวดูหลังจากปฏิบัติธรรมสักพักหนึ่งนะคะ นั่งสมาธิได้ไหมวันนี้ น้องอัมพร น้องเขานั่งได้อยู่เนาะ
ได้
ถ้างั้นลองดูสร้างบุญตรงนี้ดูก่อนนะ จ้ะ ไม่เป็นไรนะ
ครับ
คือเราต้องยอมรับความจริงว่าบางทีเรากำลังมีทุกข์แล้วเราไม่สามารถที่จะปฏิบัติทางจิตได้ เพราะฉะนั้น หนึ่งกิเลสคือความเศร้าหมอง แล้วก็กิเลสเนี่ย คือตัวที่เขาเรียกว่าเป็นผลบาปที่แฝงมาอยู่ในจิต ทำให้เรานึกเราคิดตัวเนี้ยมันโศกเศร้า เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยบุญตัวนี้อาจจะไม่แสดงผลณวันที่ วันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราต่อยอดไม่ได้ เข้าใจนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องสายันลอง ลองนั่งดูนะ ถ้าไม่เป็นอะไรแต่เป็นปุถุชน เดี๋ยวพี่วันจะขอทราบคะแนนบุญนะคะ อันนี้คือพี่น้องกันเอง ทุกคนจะไม่มีใครเอาไปยำหรือไปต้มนะ เออ อัน อัน อันนี้ก็รักกันนะ เพราะว่าน้องต้องการเข้ามาในกลุ่ม แล้วก็น้องก็สารภาพว่าน้องกำลังมีทุกข์ สิ่งที่เราเจอ คือทุกคนที่เคยมาที่นี่ที่พ่อบิณฑบาต เช่นมีคดีความนะคะ สุดท้ายยืดเยื้อ แล้วก็สุดท้ายก็ลงเอยด้วยการที่เป็นภัยกับตัว เข้าใจที่พี่วันพูดนะคะ เพราะฉะนั้นกลับไปหาแม่ที่แนะนำมาไปนั่งใกล้ๆตรงนั้นก่อน แล้วเดี๋ยวพี่วันเช็คตรงนี้ก่อน แล้วก็จะเริ่มปฏิบัติขั้นสูงขึ้นนะคะ
กลับก่อนได้ไหม
ขอบคุณนะครับลูก เดี๋ยวลองดูนะ
ครับ
อันนี้ถ้าเวลาเสร็จธุระแล้วขอให้เขาลงบุญก่อนคนแรกแล้วกันนะ เพราะถือว่าพี่วันก็เสี่ยงเอาว่าจะมาหรือไม่มานะ เพราะเหตุผลเนี่ย เอ่อ เป็นเรื่องที่เขาฟัง เขาฟังวันที่เราเจอกันทุกวันศุกร์นะคะ ต่อไปใครเอ่ย
ต่อไปคุณนวลลักษณ์ประเสริฐจิตสันนะคะ
อืม
อ้าวลาประเสริฐ หมอโทษที